สวัสดีค่ะ เอกภพสายไหม แฉพบเส้นทางการเงินก้อนโต 8,000 ล้านบาท ถูกโอนก่อนโค้ชแล็ป นักโปรแกรมเมอร์ดิไอคอนถูกจับ 1 ชั่วโมง คดีดิไอคอนกรุ๊ปพบเงินก้อนโตกว่า 8,000 ล้าน โอนก่อนโค้ชแล็ปถูกจับ โดยนายเอกภพเหลืองประเสริฐ ที่ปรึกษารมว.มหาดไทยและผู้ก่อตั้งสายไหมต้องรอด ได้โพสต์ข้อความทางเพจเอกภพสายไหม แชร์ข้อมูลใหม่เบื้องลึกเกี่ยวกับคดีดิไอคอน ที่ในขณะนี้ทั้ง 17 ผู้ต้องหาได้ถูกนำตัวเข้าเรือนจำ หลังจากศาลอาญายกคำร้องขอประกันตัวด้านบอสพอ เพิ่งถูกส่งตัวเข้าฝากขังในวันนี้ 18 ตุลาคม 67 โดยเอกภพสายไหมระบุว่าพบเส้นเงินผิดปกติกว่า 247,911,936 USDT มูลค่ากว่า 8,223 ล้านบาท ถูกโอนออกไปก่อนที่โค้ชแล็ปดิไอคอนจะถูกจับเพียง 1 ชั่วโมง ทั้งนี้เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 67 ทาง DSI ได้เดินทางเข้าค้นดิไอคอน 2 จุด ตรวจค้นหาหลักฐานบริษัทเพิ่มที่ย่านนวมินทร์ เขตบึงกุ่ม เช่าเก็บข้อมูล ระบบคลาวด์ และที่อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี บริษัทนายจิรวัฒน์ แสงภักดี โค้ชแล็ป นักโปรแกรมเมอร์ของดิไอคอน ซึ่งจากการค้นสำนักงานบริษัทเซิร์ชริชรวบรวมหลักฐานหลังบ้านคดีดิไอคอนกรุ๊ป พบขนย้ายทำลายข้อมูลบางส่วน เร่งหาหลักฐานความเชื่อมโยงแม่ข่ายเทวดา โดยร้อยตำรวจเอกวิษณุ ฉินตระกูล รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษให้สัมภาษณ์ว่า ได้ข้อมูลทางลับ พบว่าโค้ชแล็ปทำหน้าที่เป็นโปรแกรมเมอร์ดิไอคอน และดูแลระบบหลังบ้านทั้งหมดให้กับบริษัทดิไอคอนกรุ๊ป ส่วนกรณีที่นายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งสายไหมต้องรอด และที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าหาก DSI เข้ามาทำคดีนี้จะมีบุคคลหนึ่งใน DSI เข้ามาช่วยดูคดีเพื่อให้รับผิดทางกฎหมายน้อยลงนั้น ร้อยตำรวจเอกวิษณุยืนยันว่าปีที่ปรากฏเป็นข่าวคือ 2563 ตอนนั้นตนเป็นผู้อำนวยการกองคดีความมั่นคง ซึ่งไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับกองคดีแชร์ลูกโซ่อยู่แล้ว ข้อมูลบางอย่างถูกจินตนาการต่างๆ นานา และตนเองยังได้ร่วมสอบปากคำพยานปากสำคัญ สิ่งสำคัญคือบางเรื่องเป็นเรื่องของบุคคล แต่ขออย่าให้เกิดผลกระทบต่อองค์กร บุคคลกับองค์กรต่างกัน ตนเองรักองค์กร หากมีข้อเท็จจริงที่บอกว่ามีข้าราชการของ DSI เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ฟังแล้วไม่สบายใจ ก็สามารถเข้ามาให้ข้อมูลได้ ทางเรายินดีและมีทีมงานที่จะสืบสวนแสวงหาข้อเท็จจริง หากเป็นบุคคลที่ทำให้องค์กรเสียหายเราก็ไม่ยอมเช่นกัน พร้อมยืนยันว่าในปี 2563 ตนเองไม่ได้ดูหน้างานในส่วนของแชร์ลูกโซ่ แต่ดูคดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง คดีนอมินี ส่วนที่ผ่านมาก็ไม่เคยระแคะระคายเรื่องเครือข่ายของดิไอคอน ตนเองเข้ามาในช่วงคดีแชร์ลูกโซ่คอนเซปต์ซีรีส์และแชร์ลูกโซ่ฟอเร็กซ์ ทำให้ตระหนักรู้ว่าคดีแชร์ลูกโซ่อย่างไรก็ไม่หมดไป การหาวิธีปราบปรามอย่างเดียวไม่พอแต่ต้องป้องกัน ตั้งระบบเช็คลิสต์เพื่อไม่ให้ผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อ ซึ่งตนพยายามหาวิธีไม่ให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อ แต่เมื่อเกิดเรื่องแล้ว นอกจากบังคับใช้กฎหมายกับผู้กระทำผิด ยังเน้นเรื่องการนำทรัพย์สินมาคืนผู้เสียหาย เช่นที่ผ่านมาในคดีฟอเร็กซ์ได้ประสานงานกับปปง. อายัดทรัพย์สินคืนผู้เสียหายกว่า 600 ล้านบาท นับเป็นวงเงินที่สูง และเกิดความพอใจกับผู้เสียหาย ซึ่งการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดอย่างเดียวไม่เพียงพอ แต่ต้องนำทรัพย์สินคืนผู้เสียหายด้วย นอกจากนี้ตนก็อยากรู้ว่าบุคคลใน DSI ที่ถูกพาดพิงคือใคร ซึ่งได้พยายามพูดคุยกับสายลับแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเช่นกัน เพียงแต่บอกว่าได้ยินมา แต่เมื่อมีคนพูดถึงเราก็ต้องตระหนักและหาข้อเท็จจริงให้ได้ว่าเป็นใคร มีตัวบุคคลตัวละครนั้นจริงหรือไม่ เพราะไม่อยากให้องค์กรได้รับผลกระทบ เพราะเป็นเรื่องบุคคล และต้องหาคนที่ถูกกล่าวหามารับผิดชอบให้ได้ เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธาในองค์กร DSI สามารถพึ่งได้ รวมถึงมีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ